มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาทำหญ้าตัวนี้นะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีสีขาวๆข้างในนะคะ แต่เราก็จะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ คงจะไม่เห็น นี่นะคะ เราจะเอาไส้เขาออกมา ดูไส้เขานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะกลมๆนะคะ จะเหมือนกับ นี่ค่ะ เป็นลักษณะกลมๆ จะคล้ายๆต้นอะไรนะ บ้านเรา ไม่แน่ใจนะคะ จะคล้ายๆต้นกก แต่ว่าต้นกกบ้านเรามันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดูนะคะ ก็จะกรีดช่วงนี้นิดหน่อย แต่ว่าระวังนะคะ เพราะว่าสีขาวเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่ แล้วเราก็จะใช้ นิ้วได้นะคะ กรีดนำทางแล้วก็ใช้นิ้วเลย ไปเก็บมาเมื่อวานตอนนี้กำลังเหี่ยวเลยค่ะ กำลังใช้ได้ นะคะ นี่ค่ะ จะออกง่ายนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตตัวนี้ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเข็มนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวที่หนีบเข็มขึ้นมา เราไม่ต้องดึงให้เจ็บมือนะคะ มีตัวนี้หนีบเข็มขึ้นมา ก็ตัวนี้ตัวตัดนะคะ โอเค มาเลยค่ะ มาทดลองกัน นี่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้เราถักหญ้ายาวแล้วนะคะ เราถักยาวเลยนะคะ นี่ม้วน ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีถักแล้วก็ วิธีต่อหญ้าในวิดีโอถัดไปนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้ให้ดูก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเข็มหมุดค่ะ เข็มหมุดปัก โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาร้อยตัวนี้กันเลยนะคะ ใช้มีดระวังนะคะ ระวังมือตัวเองด้วย นี่ค่ะ อันถ้าต้นใหญ่ก็จะผ่าได้4เส้นนะคะ ดูนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ โอเคค่ะ ต้องให้หมาดๆก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะ ร้อยลงไปก่อน แล้วเราก็ เย็บลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยใส่สัก3อันก็ได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ไม่ต้องดึงให้เจ็บมือนี่นะคะ ตัวนี้ดึง อุ้ยขาด แสดงว่าหญ้ายังไม่ได้ที่นะคะ หรือว่าใหญ่เกินไปเดี๋ยวนะคะ ดูใหม่ ถ้าเราไม่ใช้หญ้าเราก็ใช้ ใช้ด้ายก็ได้นะคะ หญ้ายังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ที่หญ้าขาด เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาให้ดู นี่ค่ะเอาหญ้าเก่าปีที่แล้วมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องจุ่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทดลองก่อนค่ะ ว่าจะขาดไหม ระวังนะคะระวังมีดจะเข้ามือตัวเองด้วยทำเบาๆช้าๆนะคะ แต่ว่าเราชำนาญแล้วเราก็ ไวได้นิดนึงค่ะ หญ้าตัวเมื่อกี้ยังสดอยู่เลยเพิ่งเก็บมาเมื่อวานนี้ค่ะนะ เราก็ นี่แหละค่ะ หาแนวทำ แก้เซ็งแก้เบื่อค่ะอยู่นี่เวลาเบลล่าไปโรงเรียน ดูนะคะ เดี๋ยวจุ่มน้ำอีกหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวมาลองกันใหม่นะคะว่าจะขาดไหม นี่ค่ะ โอเคมาลองกันใหม่ เราก็จะใส่มานี่นะคะ3ให้เขากินกันนะคะ สัก แถวละ3อันนะคะใส่ลงไป อาจจะดึงยากเรามีตัวช่วยนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะไม่ขาดค่ะ หญ้าเหนียวแล้ว ของปีที่แล้ว นี่นะคะแล้วก็เอากลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่กลับขึ้นไป ค่อยๆดึงนะคะอย่าดึงแรงมันไม่ใช่ด้ายนะคะมันเป็นหญ้า มันจะขาดได้แล้วก็ เสียบตรงนี้นะคะ ไม่ต้องให้เยอะเกินไปนะคะดูนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่3 หรือ 4ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลื่นมือจุ่มน้ำเมื่อกี้นี้ โอเคค่ะ ให้เขาแห้งดีๆนะคะแล้วเราก็เอามาทำได้ ไม่ขาดค่ะอันเมื่อกี้เป็นของเมื่อวานยังสดอยู่แล้วก็ค่อยๆถอยเข็มหมุดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เย็บต่อไป ถ้าเรา ดันตรงนี้ไม่ได้เราใช้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะเขาจะมีรูเห็นไหมคะรูช่วงนี้แล้วเราก็ใส่เลยค่ะนี่นะคะ กระตูดเข็มนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไป นี่ค่ะง่ายๆแล้วก็ดึงข้างบน นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะอย่าดึงแรง <laughs> เดี๋ยวมันจะขาด นั่น ขาดเลย ดูนะคะ ทำตัวนี้ต้องระวังนะคะแต่ถ้ามันขาดเยอะไปก็ใช้ได้ก็ได้นะคะ ใช้ได้เย็บผ้าเราทำได้ โอเคค่ะ วันนี้เราก็สาธิตแค่นี้นะคะ ดูนะคะ ถักเดี๋ยวเราจะสอนถักนะคะแล้วก็สอนวิธีต่อ ดูนะคะ ยาวเราทำยาวมากเลยค่ะ โอเคนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย